มันเป็นสิ่งที่ว่าผมว่ามันเป็นนรกนะ
อืม
สังคมดูทุกวันเนี่ยมันฆ่ากันตายทุกวันเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับว่าเราอยู่ในแดนนรกหรือเปล่า
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อความดีให้คนที่ท่านรู้จักด้วยนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับครับ
เออใช่พี่ตุ้ยใช่ไหมครับ
อ๋อครับครับครับที่เมื่อกี้ทักไปฮะ
เออ ครับผมที่สนใจอยากจะรับอิสลามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับคุณพี่อายุอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
อ๋อตอนนี้หกสิบเลยนะ
แล้วก็พี่ปัจจุบันเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เมื่อก่อนเป็นคนอีสานแถวหนองคาย
อืมตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่หนองจอก
เออถามนิดนึงครับพี่ที่มาที่ไปที่เราอยู่ดีๆมา มามาตัดสินใจอยากจะรับอิสลามในก่อนหน้านี้นี่คือยังไงครับเรามาศึกษาอิสลามได้ยังไงครับ
อืมใช่เคยตอนนั้นก็เคย ศึกษาคริสต์ผมเคยเรียนโรงเรียนคริสต์มาก่อน
ครับ
เออเป็นพวกเป็นนิกายโปรเตสแตนต์
อือฮึ
อ่าแล้วทีนี้ก็ นั่นก็เรียนจบแล้วก็ มาคริสต์คริสต์ก็จะมีหลายนิกายเนาะ
อือฮึ
มีโปรเตสแตนต์มีแองกลิเคนมีโอ้เยอะ
ใช่ครับ
คริสต์เนี่ย
อืม
มีทั้ง Old Testament แล้วก็มีโอ้คัมภีร์เขาเยอะ
ครับ
ไบเบิลเยอะหลายแตกมาเป็น หลายนิกายอะพูดง่ายๆอืมทีนี้ว่าผมก็เชื่อในพระเจ้ามีองค์เดียว
อือฮึ อืม
มันจะมีไม่เยอะมันจะเป็นไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาไม่ใช่เป็นวัตถุหรืออะไรทั้งสิ้น ผมคิดอย่างนี้มานานแล้วนะเรื่องพระเจ้าเนี่ยที่มีองค์เดียว
อืม คิดมานานแล้ว
อืมแล้วอยากจะรู้ว่า มีอ่านมาอ่านมาก็เจอ อิสลามเนี่ยพูดถึงหลักตัวนี้ผมก็เออ ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นแนวทางที่ถูกแล้วแหละ
ครับแล้วพี่ใช้เวลาในการศึกษานานไหมครับ
ในทาง ผมยังไม่เคยอ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะ
ยังไม่เคยอ่านด้วยนะใช่ไหมครับ
เพราะว่า ไม่เคยอ่านไม่เคยสัมผัสไม่เคยเห็นเลย
อืม อืม
แต่รู้เห็นเห็นแต่ในรูปอะ แต่คิดว่า
อืม
น่าจะเป็นภาษาที่มันไม่เหมือนภาษาอะไรในโลกเนาะพูดถึงเนาะ
ครับ
เขียนเป็นภาษาอาหรับิก
อืม
อืมมันน่าอ่านยากนะผมว่า
ไม่มันมีแปลไทยอยู่ครับมีแปลไทย
พอมีแต่แต่แต่วิธีเขียนนี่ก็ค่อนข้างจะถ้าคนไม่เคยเรียนก็จะก็จะยาก
ใช่ เวลาอ่านคำพูดคำคำกุรอานเวลาแปลออกมาเป็นภาษาภาษาไทยครับคำอ่านง่ายเลยครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าเป็นคำพูดที่มาจากพระเจ้าแล้วอัลลอฮ์จะสื่อสารกับมนุษย์ในสิ่งที่ง่ายต่อความเข้าใจมากที่สุด
อ๋อ ใช่
ทีนี้ผมถามที่นิดนึงแล้วแน่นอนเวลาเราจะเกิดความศรัทธาเนี่ยมันต้องมีความรู้มันต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามั่นใจพี่ได้รับข้อมูล ชุดความรู้ตรงนั้นมาจากไหนอะครับ ดูคลิป
ผมก็อยู่ในอยู่ใน YouTube
อืม
ก็จะมี รีวิวเวอร์หลายคนที่เป็นคนมาเลเซียที่เขาไลฟ์เขาเขาเขาก็ไปไปก็ไปเที่ยวทั่วโลกอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไปที่มัสยิดที่ซีอานที่ประเทศจีนก็มีอิหม่ามคนจีนอยู่เยอะเหมือนกันที่นู่น
อืม
เออที่ซีอานซีอานผมไม่ได้ไม่เคยไปแต่รู้ว่าเมืองจีนก็มี นับถืออิสลามก็หลายหลายสิบล้านอยู่หลักการที่ที่พูดถึง
อืม
การเกิดของมนุษย์น่าจะเกิดจาก พระเจ้าสร้างอ่ะมันต้องมีทุกอย่างในโลกมันไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมาเอง
อืม ครับ
ผมไปคุยกับหมอบางคนก็บอกอ๋อมันเกิดจากบิ๊กแบงเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อพระเจ้าไง
อ
หมอืส่วนใหญ่ที่ไปคุยเขาก็
ม
เขาเฉยๆเรื่องพระเจ้าผมคิดว่า ทุกคนมันต้องตายไม่ว่าหมอหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องตาย
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็เหมือนกับ นักรบของ เจงกิสข่านมันก็ยิ่งใหญ่มาก
อืม
อืมเตมูจินเนี่ยฉะนั้นก็ทายมันไม่มีใครในโลกมนุษย์นะที่มันจะอยู่ได้เป็นพันปีหรือร้อยปีเป็นเป็นไม่ได้
อืม ครับ ครับ อืม
เป็นไปไม่ได้ หลักอิสลามก็พูดพูดหลายเรื่องที่มันก็ถูกเนาะ
อืม ครับ
เขาเขียน แบบเป็นพันปีแล้วมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันก็เป็นความจริงอ่ะ
อืม
พิสูจน์ได้ผมว่ามันพิสูจน์ได้ถ้าไปถามหมอหมอว่าเอ้ยมันไม่ใช่หรอกคนมันเกิดมาจากลิง
อืม
เกิดมาจากนู่นนี่นั่นแบบพัฒนาการมาเรื่อยแต่ผมว่ามันไม่น่าจะใช่
ครับนะครับ
แต่ตอนหลังนี่ผมผมอยากจะเป็นมุสลิมเพราะว่ามีมีหลักอยู่ข้อหนึ่งว่า ผมเจอคนทุกวันเนี่ย มัน มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยฟัง คำสั่งสอนเนาะ
อ
เหมือนกับว่าอืมพูดใส่ร้ายคนนู้นคนนี้แล้วก็
ื ม
มันเป็นสิ่งที่ว่าผมว่ามันเป็นนรก
อืม
สังคมดูทุกวันเนี่ยมันฆ่ากันตายทุกวันเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับว่าเราอยู่ในแดนนรกหรือเปล่า
อืมคนไม่ค่อยมีศีลธรรม
ถ้าเกิดคนเรา ใช่และคนเราเนี่ยถ้าเกิดไม่ไป ยุแย่นะไม่ไม่ใส่ร้ายคนนู้นคนนี้นะ
ครับ
ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็จะไม่มี
อืม
แต่อิสลามที่สอนก็บอกว่าอย่าไปใส่ร้ายคนอื่น
อื
อย่าไปพูดไม่ดีกับคนอื่นนี่แหละคือหลักการที่ว่า
ม
เออมันก็จริงเนาะมันมันไม่ต้องพูดถึงว่าเอาเราไปใส่ร้ายคนนู้นให้คนนู้นคนนี้ทะเลาะกับคนนี้มันไม่ใช่อ่ะ
อืม อืม ครับ อืม
อืม
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์
นั่นแหละก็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 น่าส่วนหนึ่งที่ผม ผมก็อยากจะ <coughs> ตอนที่ไม่สบายช่วงนี้
ไม่เลยครับ
เออ
อัลฮัมดุลิลละห์
ก็เลยคิดว่าเอออยากจะเข้าอิสลาม ก็อยากจะเป็นอิสลามมาสักระยะหนึ่งแล้วอะ ทุกวันนี้ก็
อืม
ชีวิตมันก็ ผมดูแล้วสังคมมันแย่ลงทุกวันทุกวันเนี้ย
อืม
บางทีผมดูเขาทำอะไรมันก็แปลกๆเนาะมันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยจริงใจกันนะ
อืม
อืมมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ผลักดันผมด้วยนะ
แล้วทำไมในโลกใบนี้มีศาสนาร้อยแปดพันเก้าทำไมพี่ถึงมองว่าอิสลามเนี่ย แตกต่างจากสิ่งเหล่านั้นนะครับ
อย่างเช่นคริสต์เขาก็จะมีนิกายเยอะแยะเลย
อืม
แล้วเขาพูดถึง Jesus Christ ก็ ผมว่ามันมันมันเยอะเกินอ่ะมันไม่มีจุดเด่นหรือไม่มีอะไรเลย
อืม
ผมว่า อิสลามนี่ผมว่า หนึ่งเดียวอ่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์
ไม่มีเยอะแยะผมก็ยังบอกคุณแม่ว่า พระเจ้ามีองค์เดียวนะแม่
อืม อินชาอัลลอฮ์คุณแม่รับอิสลามในไม่ช้าครับช่วยกันดูอา อัชฮะดู
อัชฮะดุ
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลา
อิลลา
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
วะ
วะ
อัชฮะดู
อัชฮะดุ
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
وتصفو الحياة بنور هدى. جمال.